ผมขออนุญาตอีกครั้ง ผมตัดสินใจแล้วว่าจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนวันเกิดผมครับ ขออนุญาตนะครับ เกือบ 17 ปีแล้วที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว ผมก็แก่แล้วครับ นี่ ก่อนวันเกิดของทักษิณก็คือ 26 กรกฎาคมนะคะ ปีนี้เนี่ยเขาจะมีอายุ 74 ปีแล้ว เขาบอกว่าก่อน 26 กรกฎาคมเนี่ยจะกลับมาเลี้ยงหลาน โอ้โห
เวลาที่เขาเหลือน้อยหมายถึงว่าชีวิตส่วนหนึ่งต้องไปเป็นอะไรนะเป็นผู้ที่รับการเลี้ยงดูโดยกรมราชทัณฑ์ก่อนใช่ไหม
เล่ร่อน อ๋อต้องกลับมายังไงก็ต้องเข้าคุกก่อน
สักระยะหนึ่งใช่ไหม ให้กรมราชทัณฑ์ดูแลก่อนใช่ไหม
ค่ะ
อาจจะปี2
ค่ะ
ปีแล้วก็จะมีเครื่องประดับที่ข้อเท้าอย่างเงี้ย
อืม มีกำไร
แล้วไปอยู่ตามสถานที่เขากำหนดไว้ให้ใช่ใช่
ค่ะ
ดังนั้นก็มันเหมือนแล้วก็หักส่วนนั้นออกไปแล้วส่วนที่เหลือก็เป็นสำหรับคดีต่างๆอีกด้วยไงมีคดีเยอะไงก็รอให้อากาศมันหายร้อนก่อนไงเพราะว่า มาติดคุกหน้าร้อนไม่ไหว มันลำบาก
ใช่ใช่คุกไม่มีแอร์ด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเป็นลมแดด
อ๋อ
ไม่หรอกคือเข้ามาเนี่ยนะเป็นผมก็มีวิธีการอยู่แล้วแหละ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนหมดแล้วเขาประกาศชัดเจนแล้วว่าทัณฑสถานน่ะคือที่ไหนได้บ้างนอกเหนือจากเรือนจำ โรงพยาบาลก็เป็นที่กักขังได้ บ้านก็ได้
วัดก็ได้วัด
วัดก็ได้ ใช่ใช่หลายๆที่สามารถที่จะเป็นที่คุมขังอะไรเงี้ยหรือกักขังได้เพราะฉะนั้นกลับมาถ้าเป็นผมนะผมกลับมาก็อุ้ยดีใจคนไปต้อนรับเดินสะดุดบันไดเครื่องบินปากแตกแขนหักแขนดอกแขนดอก
โหลงทุนนะ
ผมก็ต้องเข้าโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลก็ต้องเอารถพระรามเก้ามารอไว้ผมก็เข้าโรงพยาบาลนั้นก็โอเคเจ้าหน้าที่ก็ไปเตรียมตัวจะไปจับไปอะไรก็ได้เอากุญแจมือกุญแจเท้าติดกับ เตียงก็ไม่มีปัญหาไง แขนผมเดาะอะไรเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจากนั้นพอค่อยชั่วผมก็บอกว่าโอเคงั้นกลับขอกลับไปอยู่บ้านผมเป็นคนดีผมไม่มีปัญหากับใครผมว่าขอใช้บ้านเป็นทัณฑสถานเขาวางไว้หมดแล้วเขาทำไว้ให้แล้วแล้วเขาก็กลับไปบ้านเขาแล้วถามคุณสมศักดิ์ดูสิว่าเรื่องนี้เขาทำเพื่อนี้หรือเปล่าก็ปฏิเสธมาสิว่าไม่ใช่ไม่เห็นเคยปฏิเสธสักทีนึงใช่ไหมเขาเตรียมเขาส่งคนมาเพื่อทำ
ให้ คุณสมศักดิ์ ไม่ใช่คุณสมศักดิ์เขาทำเผื่อตัวเองด้วย
<laughs> เผื่อด้วยใช่ไหม
เผื่อพรรคพวกเขาด้วยไม่ใช่คนไม่ใช่คุณทักษิณคนเดียว
ไม่ได้คนเดียว
เผื่อนั่นในทั้งหมดนั่นในกวนนั่นน่ะเยอะแยะ
เผื่อทั้งทีมเลยถามเป็นไปได้
ค่ะ
พวกไอ้
ไหมที่เขาจะกลับแน่นอนเขาต้องมีแผนการไว้แล้วและหลังจากนั้นก็อย่างที่ว่าฝ่ายกฎหมายก็ทำเรื่องไปใช่ไหมเนื่องจากสูงอายุแล้วใช่ไหมคุณดู
พวกอะไร อันนี้เขา
ชะลอเกิดเทศสิ ตัดสินกี่ปีจำคุกตลอดชีวิตที่แรกประหารชีวิตแล้วก็ไม่เหลือจำคุกตลอดชีวิตใช่ไหมพอออกมาเพราะอายุ70กว่าแล้วก็ขอออกไปเพราะว่าเนื่องจากสูงอายุก็เนี่ยแหละใช้กำไร EM อะไรก็ว่าไป เขามีอยู่แล้วว่าเขาจะมีช่องทางยังไงโอ้ยฝ่ายกฎหมายเขาระดับผู้พิพากษาอัยการ
อืม ค่ะ
เยอะแยะไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ช่องทางเขามีสำหรับให้หนูรอด
ค่ะแต่งานนี้เนี่ยคือหวังเรียกคะแนนเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายใกล้เลือกตั้งด้วยไหมคะแล้วจะได้ผลไหมคะถ้าต้องการแบบนั้นเนี่ยค่ะหรือมันจะยิ่งไปเทข้างให้กับฝั่งที่ไม่เอาพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นผลดีกับทางนั้นมากกว่าฝ่ายตรงข้ามมากกว่าหรือเปล่าคะ
มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะผมนึกบอกว่าเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมผมไปเต็มหรือว่าฝ่ายประชาธิปไตยก็มาเขาก็เลือกตั้งเสร็จก็วุ่นเหมือนกันถึงผสมกันก็วุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
มันมีอะไรดีขึ้นหรอกบ้านเมืองขอให้มันไม่เจ๊งไปกับที่เดิมนี่ก็เป็นบุญแรกนักหนาแล้วแต่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไงเพราะว่าฝ่ายหนึ่งเข้ามาเป็นเสือหิวฝ่ายหนึ่งเป็นเสือนี่สิวเสือกินไม่อิ่มเงี้ยมันจะไม่ไหวได้ไงบ้านเมืองเราฝ่ายกินไม่อิ่มบอกขอกินต่อไป ฝ่ายเสือหิวให้กูขอไปกินบ้างสิทุกคนการต่อสู้เพื่อให้ได้อำนาจทั้งนั้นว่าจะไปทุกพรรคไหนต้องการได้อำนาจรัฐทั้งนั้นแหละ แล้วก็ประชาชนคือสิ่งสุดท้ายที่เขาคิดถึงต้องพวกกูพรรคกูมาก่อนเครือข่ายนายทุนผู้อุปถัมภ์กูมาก่อนนั้น ประชาชนอย่าไปนึกว่าจากนี้ไปหลังจากวันเลือกตั้งเขาจะเห็นเขาไปยกมือไหว้ตามตลาดไหว้หมูไหว้หมากาไก่ตามตลาดไม่มีแล้วไม่เห็นแล้วอีก4 ปีก็ไม่เห็นใหม่ถ้าเขาไม่ยังอยู่นะ
ค่ะ รอหาเสียงกันใหม่อะไรอย่างงี้รอเลือกตั้งครั้งหน้า
ใช่
เอ
ก็
ใช่
อๆๆ
พรรคพวกบางคนเนี่ยเคยกินข้าวกันสมัยยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเป็นสสนะ แล้วก็พอเป็นรัฐมนตรีแล้วหาตัวยาก ไปหาเลขาก็ต้องนัดหมายท่านก่อนท่านไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยนะแต่อีตอนที่หาเสียงอีตอนอะไรนะโอ้ยนะอาจารย์ชัยพันธ์มา อย่าว่าแต่แค่นี้เลยแค่ไปเป็นสวยังแทบไม่รู้จักกันแล้วเลย เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ก็คือเมื่อไหร่ที่มีอำนาจเมื่อไหร่ที่มีเครื่องแบบและมีเงินมากกว่าเรานะ
เขาเรียก
อย่าว่าเลยแต่ชาวบ้านเลยขนาดเราก็ยังไม่เห็นหัวเลยคุณโสพล
มันมี3ประเภทนะหนึ่ง คางคกขึ้นวอกิ้งก่าได้ทองวัวลืมตีน
ค่ะ
อันแล้วแต่ภาพไหนที่คุณจะไปเลือก เลือกให้เหมาะกับกลุ่มไหนก็แล้วกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คางคกขึ้นวอกิ้งก่าได้ทองวัวลืมตีน
โอ้โฮ มีแต่สิงสาราสัตว์นะคะ
มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น
<laughs> มีแต่สิ่งดีๆ
แล้วแต่จะเลือกเอา
มันไม่มีมนุษย์เลยนะ
แล้ว เราก็คุยกันไว้แล้วใช่ไหมว่าอย่างเนี้ยตอนเนี้ยยิ่งคุณทักษิณทำท่าแบบนี้จะมาจะเมินนะและคะแนนเขาดูว่าเยอะนะเขาจะแลนสไลด์หรือไม่แลนสไลด์ก็เขาบวก2ตอนนี้เริ่มพูดแล้วนะเพื่อไทยว่าไม่มีปัญหาก้าวกงก้าวไกลอุ้งอิงก็พูดมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวคุยกันได้ก็อย่าลืมว่าตอนนี้พอเริ่มกระแสแบบนี้ก็คือว่าลุงชักแผ่ว
ค่ะค่ะ
ไปไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ก็เริ่มใช้วิชามารก็ที่เราคุยกันนะเดี๋ยวก็เถอะกกต.บาดเจ็บล้มตายลาออกหรืออะไรก็นี่เริ่มแล้วไงบัตรขย่งกันไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้พวกที่จะไปร้องกกต.นะและให้ปลดกกต.นะเข้าทางเขาเลยเขานึกแล้วว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็ต้องบอกเองเพราะฉะนั้นถ้าไปฟ้องกกต.นะต้องรอศาลสั่งกกต.ก็จะปฏิบัติหน้าที่ ไม่ชอบโดยที่ว่า นับคะแนนไม่ได้เลือกตั้งไปแล้วอีกไม่กี่วันนี้ก็จะกลายเป็นว่ารอให้ศาลสั่งก่อนศาลก็รออีก6เดือน6เดือนชั้นต้นรอไปอีก6เดือนศาล สูงสุดฎีกาอะไรเงี้ยนักการเมืองก็พอดีครับลุงก็อยู่ต่อครบ2ปีแหละใช่เปล่า
อืม
เรื่องอย่างนี้มันเห็นทางกันอยู่อ่ะมัน คุณจะไปสู้เขาได้ยังไงในเมื่อกติกาเขาร่างมาเขาเอาเปรียบมาหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่จะครบ2 ปีเขาอยู่ต่อโดยไม่มีกำหนดการรักษาการไม่มีกำหนด
เออ
อยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หรือจนกว่าจะเดินไม่ไหวอ่ะ
ไม่เบื่อ
นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ไม่ไหวยังมีรถเข็นอีก นะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ